สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Stock Nova จะพูดถึงหุ้นที่เพื่อนๆทางบ้านคอมเมนต์แนะนำเข้ามานะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มเล่า รบกวนทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ พูดถึงในโลกที่เราใช้เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ตั้งแต่สมาร์ทโฟน นาฬิกาอัจฉริยะ ไปจนถึงศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ มีบริษัทหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้ทั้งหมด บริษัทนั้นคือ ARM Holdings หลายคนอาจไม่คุ้นชื่อเท่า Apple Samsung หรือ NVIDIA แต่ชิ้นส่วนเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดในอุปกรณ์ของคุณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากพิมพ์เขียวที่ชื่อว่าสถาปัตยกรรม ARM วันนี้เรามาเจาะลึกว่า ARM ทำธุรกิจอะไร ทำไมจึงเป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้ในสมการ เอ ไอ และทำไมผลประกอบการที่ทุบสถิติของพวกเขาในไตรมาสล่าสุดถึงสวนทางกับราคาหุ้นที่ลดลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์มาเริ่มต้นกันที่ ARM ทำธุรกิจอะไร ARM ไม่ได้ผลิตชิปเอง พวกเขาไม่ได้มีโรงงาน ไม่ได้มีสายการประกอบ แต่พวกเขาทำหน้าที่ที่สำคัญกว่านั้นครับ นั่นคือการเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบพิมพ์เขียว ออกแบบสถาปัตยกรรม ไอ เอส เอ พวกเขาออกแบบพิมพ์เขียว หรือแปลนสำหรับสมองของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกว่าสถาปัตยกรรม ARM จุดแข็งที่ไม่มีใครเทียบได้ คือการออกแบบที่ประหยัดพลังงานสูง Energy Efficiency ทำให้ชิปทำงานได้เร็ว โดยไม่เปลืองแบตเตอรี่ หรือความร้อนมากเกินไป และการขายสิทธิ Licensing ARM ขายสิทธิในการใช้แปลนนี้ให้กับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Apple Qualcomm Samsung NVIDIA หรือ MediaTek การเก็บค่าลิขสิทธิ์ Royalty ทุกครั้งที่มีการผลิตและขายชิปที่ใช้แบบแปลนของ ARM ออกไปสู่ตลาด ไม่ว่าจะเป็นชิป Snapdragon ใน Android หรือชิป Apple Silicon ใน Mac ARM จะได้รับส่วนแบ่งเป็นค่าสิทธิทุกชิ้น นี่คือธุรกิจโมเดลที่เรียกว่าภาษีเทคโนโลยีโลก ซึ่งสร้างรายได้ที่มั่นคงและเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาดูกันที่ผลประกอบการที่ทุบสถิติพลังของ เอ ไอ ในไตรมาสล่าสุด ARM รายงานผลประกอบการที่น่าทึ่ง รายได้รวมสูงกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสี่ พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว ซึ่งเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากปรากฏการณ์ เอ ไอ Everywhere ครับ รายได้จากค่าสิทธิพุ่งขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้ยืนยันว่าสถาปัตยกรรมของ ARM ถูกนำไปใช้ในผลิตภัณฑ์จำนวนมหาศาล และที่น่าจับตาที่สุดก็คือ การเติบโตในส่วนของศูนย์ข้อมูล Data Center ก่อนหน้านี้ศูนย์ข้อมูลถูกครอบครองโดยสถาปัตยกรรมแบบอื่น แต่ด้วยความต้องการพลังงานในการรันโมเดล เอ ไอ ที่หนักหน่วง ARM ได้นำเสนอโซลูชันที่ประหยัดพลังงานมากกว่าผ่านแพลตฟอร์ม ARM Neoverse ทำให้บริษัท Hyperscaler ต่างๆ ใช้ชิปที่ออกแบบโดย ARM ในงาน เอ ไอ มากขึ้นเป็นเท่าตัว นี่แสดงให้เห็นว่า ARM กำลังกลายเป็นเสาหลักของ เอ ไอ อย่างแท้จริงครับ ตั้งแต่ชิปใน Smart Watch ไปจนถึงเซิร์ฟเวอร์ยักษ์ใหญ่ที่ขับเคลื่อน ChatGPT และนี่คือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตที่ก้าวกระโดดครับ แล้วทำไมหุ้นถึงร่วงล่ะคำถามใหญ่คือ ถ้าผลงานดีขนาดนี้ แล้วทำไมราคาหุ้นถึงลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์คำตอบอยู่ที่ความคาดหวังของตลาด และค่าใช้จ่ายของบริษัทครับ มาดูมูลค่าหุ้นที่สูงเกินไป นักลงทุนมองว่าหุ้นของ ARM ได้ถูกผลักดันขึ้นไปสูงมากแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมา สะท้อนการเติบโตในอนาคตไปหมดแล้วทำให้แม้ผลจะดี แต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะทำให้ราคาสูงขึ้นไปอีก และการใช้จ่าย อาร์ แอนด์ ดี ที่สูงลิ่ว นี่คือจุดสำคัญที่สุดของ ARM รายงานค่าใช้จ่ายด้านวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ที่สูงมาก คิดว่าเป็นกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับรายได้รวม ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในการรายงานผลประกอบการล่าสุด การใช้จ่าย หกร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ในการวิจัยและพัฒนาในไตรมาสเดียว เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในโลกเซมิคอนดักเตอร์ที่เปลี่ยนเร็ว แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกำไรระยะสั้น และทำไม ARM ต้องใช้เงินมากมายขนาดนี้ในการพัฒนา คำตอบก็คือการแข่งขันด้าน เอ ไอ ARM ต้องทุ่มเงินเพื่อสร้างสถาปัตยกรรม ARM วี ไนน์ และ Neoverse รุ่นใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าเดิม เพื่อแข่งกับคู่แข่ง และรักษาความเป็นผู้นำในตลาด เอ ไอ ที่กำลังเติบโต อีกส่วนหนึ่งก็คือการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี พวกเขากำลังช่วยให้ลูกค้าปรับตัวไปสู่เทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้น เช่น การออกแบบชิปแบบชิปเล็ตซึ่งต้องใช้ทรัพยากรวิศวกรรมมหาศาล การจ่าย อาร์ แอนด์ ดี ที่สูงลิ่วนี้ จึงไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่าย แต่คือการลงทุนเพื่อรักษาอำนาจผูกขาดในการออกแบบพิมพ์เขียวแห่งยุค เอ ไอ ในอีก สิบ ปีข้างหน้า โดยสรุปแล้ว ARM Holdings เป็นมากกว่าแค่บริษัทออกแบบชิปครับ พวกเขาคือผู้กำหนดภาษาที่อุปกรณ์อัจฉริยะทั่วโลกใช้สื่อสารกัน พวกเขาคือผู้เล่นที่ขาดไม่ได้ในสมการ เอ ไอ แม้ว่าราคาหุ้นจะมีความผันผวนจากความกังวลเรื่องมูลค่า และการลงทุน อาร์ แอนด์ ดี ที่สูงลิ่ว แต่การเติบโตอย่างแข็งแกร่งในตลาดศูนย์ข้อมูล และการเป็นพันธมิตรกับยักษ์ใหญ่อย่าง Meta ก็ตอกย้ำว่าเรื่องราวการเติบโตของ ARM ยังคงน่าตื่นเต้น และคุ้มค่ากับการติดตามต่อไปครับ เพื่อนๆคนไหนถือหุ้น ARM อยู่บ้างครับ พิมพ์คุยกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ หรือเพื่อนๆสนใจหุ้นตัวไหน เพื่อนๆพิมพ์เข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยครับ และทีมงานของเราจะได้นำไปหาข้อมูล และเอามาแชร์ให้ทุกๆคนฟังครับ วันนี้มีเท่านี้ พบกันวันจันทร์ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม StockNova และพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ